สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับพี่อุ๋ย
ครับสวัสดีครับน้องนัทครับก็กลับมาพบกันเช่นเดิมครับกับรายการ
ครับผม
Sport Weekly ครับรายการกีฬาที่จะนำคุณผู้ชมครับติดตามข่าวสารในแวดวงกีฬาของจังหวัดชลบุรีของเรา
ครับผม
ครับผมอืม
มีทั้งฟุตบอลในระดับประเทศแล้วก็กีฬาระดับท้องถิ่นนะที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ ครับผม ครับผม อืม
ก็ช่วงแรกก็เช่นเคยนะความเคลื่อนไหวของทีมระดับประเทศนะ
ครับ ครับผม
ครั้งนี้ก็มีชลบุรี
ครับผม
ในศึกโตโยต้าลีกครับ
อืม
แล้วก็มีแหลมฉบังซิตี้
ครับ
อ่าฮะแล้วก็มีอุ่นเครื่องเยาวชนศรีราชาในเตรียมตัวไปโค้กครับ
ใช่ครับผมอืมก็จับฉลากมาแล้วนะครบครับ
อ่าฮะเพราะ อ่า
ทีมของเราก็มี ชลบุรี เอฟ ซี ศรีราชา เอฟ ซี แล้วก็ราชนาวีโซนภาคตะวันออกก็ถือว่าอยู่สายเดียวกันนะ
เออ โอ
ครับช่วง้นี้ก็กำลังเตรียมเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องเลยซึ่งจะทำการแข่งขันในเดือนกันยายนสำหรับรายการแข่งขันโค้กครับ
ย ครับผม
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยครับ
อืม อืม
ช่วงแรกเรามาเริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลในสัปดาห์ที่ผ่านมา เรามาเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง ที่สนามชลบุรีสเตเดียม ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชันมังกรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี โดยการแข่งขันในนัดแรกราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะไปได้ก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งแรกชาคิดระวังประโคนเปิดลูกเตะมุมเข้ากลางประตูประหยัดบุญญามงบอลเช็ดคานเข้าประตูไปให้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์ นาทีที่ สี่สิบ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งบรรลือศักดิ์ยอดยิ่งยงโขกเต็มศีรษะเข้าประตูไปทำให้จบครึ่งแรกราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นำห่าง สองประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ไกกิติอินอุเทนยิงนอกกรอบเขตโทษบอลแรงพุ่งเข้าประตูไปชลบุรี เอฟ ซี ไล่มาเป็น หนึ่งประตูต่อสอง นาทีที่ หกสิบเก้า กองหลังราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สกัดบอลไม่ขาดบอลมาเข้าทางของเจษฎากรเหมแดงยิงตีเสมอให้ชลบุรี เอฟ ซี เป็น สองประตูต่อสอง หลังจากนั้นไม่นานจานจินยอกทำแฮนด์บอลกรรมการให้ใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามทำให้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เหลือผู้เล่นเพียง สิบ คน ช่วงเวลาที่เหลือชลบุรี เอฟ ซี โหมบุกอย่างหนักแต่ไม่สามารถทำอะไรแนวรับทีมเยือนได้หมดเวลาการแข่งขันเสมอกันไป สองประตูต่อสอง รวมผล สอง นัดราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เข้ารอบไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อสอง มาดูทางด้านการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีกภูมิภาค สองพันสิบสาม โซนภาคกลางและกรุงเทพมหานคร ที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล เอ ไอ เอส ลีก สองพันสิบสาม โซนภาคกลางและกรุงเทพมหานคร โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมไทยฮอนด้าในชุดสีแดงพบกับทีมแหลมฉบังซิตี้ในชุดสีเขียว ในคู่นี้ทั้งสองทีมต้องการเก็บสามคะแนนให้ได้เป็นอย่างยิ่ง ในครึ่งแรกทีมเจ้าบ้านอย่างทีมไทยฮอนด้าเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างหนัก ทีมแหลมฉบังซิตี้ อาศัยการตั้งรับและใช้เกมสวนกลับเป็นหลัก ครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกันไปก่อน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ในครึ่งหลังทีมไทยฮอนด้ายังเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่อง ส่วนทีมแหลมฉบังซิตี้ก็ทำเกมได้น่ากลัวมีจังหวะยิงประตูคืนได้หลายจังหวะ แต่ทั้งสองทีมไม่มีทีมใดสามารถยิงประตูกันได้ทำให้หมดเวลาการแข่งขันทีมแหลมฉบังซิตี้บุกไปยันเสมอทีมไทยฮอนด้า ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมศรีราชาสเตเดียมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้มีการจัดการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีรายการโค้กคัพ สองพันสิบสาม โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ในชุดสีเขียวพบกับทีมกรมศุลกากรในชุดสีชมพู ในครึ่งแรกทั้งสองทีมผลัดกันรุกและรับ โดยในครึ่งแรกทีมศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี ยิงประตูนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในครึ่งหลังทีมกรมศุลกากรแก้เกมมาเล่นได้อย่างดีและสามารถยิงประตูได้สองประตูรวดพลิกกลับมานำเป็น สองประตูต่อหนึ่ง แต่ในช่วงท้ายเกมการแข่งขันทีมศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี สามารถยิงประตูที่เสมอเป็น สองประตูต่อสอง ได้สำเร็จ ทำให้เมื่อจบเกมการแข่งขันทีมศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับทีมกรมศุลกากรไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อสอง เก็บตกไทยลีกสัปดาห์นี้มาเริ่มกันที่ศึกลูกหนังเยาวชนอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีโค้กคัพได้ผลการจับสลากในรอบคัดเลือกภาคตะวันออกแล้ว โดยทีมชลบุรี เอฟ ซี อยู่ในกลุ่ม สาม ร่วมกับทีมราชนาวีและศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี นายกนกพันธ์จุลเกษม ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเห็นชอบให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย แก้ข้อบังคับตามธรรมนูญของฟีฟ่าได้ และจัดให้มีการประชุมใหญ่ รับรองธรรมนูญใหม่ เก้า สิงหาคมนี้ และจัดเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลต่อไป แอนเดอร์สัน ดอสซันโตสกองหลังของชลบุรี เอฟ ซี ขอรับเด็กหญิงกมลชนกวัยหนึ่งเดือนเป็นลูกบุญธรรมตามกฎหมายไทยโดยแอนเดอร์สันและภรรยาชาวไทยรับปากจะดูแลให้ดีที่สุด สมุทรสงคราม เอฟ ซี เซ็นสัญญากีฮูเบิร์ตกองหลังชาวมาดากัสการ์สองปีทำให้เจ้าตัวย้ายจากทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปล่อยฮานแจวองกลับไปอินชอนยูไนเต็ดที่เกาหลีใต้หลังไม่มีตำแหน่งตัวจริงในทีม แบงคอกยูไนเต็ดเปิดตัวมิรอสโบกูโนวิชศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียอย่างเป็นทางการและถือเป็นนักเตะรายสุดท้ายที่เข้ามาเติมความแข็งแกร่งให้ทีมในเลกที่สอง อัสสัมชัญธนบุรีจับมือเป็นพันธมิตรกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมอบทุนการศึกษาพร้อมเซ็นสัญญานักเตะเข้าร่วมโครงการช้างเผือก
ครับอ่าเราพบกับช่วงที่สองของรายการนะก็เป็นแวดวงข่าวสารข่าวกีฬาในท้องถิ่นที่เรา
ครับผมอืม
สรรหามาให้ท่านผู้ชมอ่า
ครับผมเยอะแยะเลยวันนี้เราก็จะไปเริ่มต้นกันที่พัทยาก่อนเลย
ครับผม
ซึ่งก็ได้มีการจัดการแข่งขันขี่ม้า เอฟ อี ไอ Asian Eventing สองพันสิบสาม ครับ บรรยากาศก็เป็นที่ สนามการแข่งขันขี่ม้า Eventing Championship รายการแรกในเอเชียครับ ก็แข่งที่สโมสรไทยโปโลแอนด์อีเวนติ้งคลับพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ ก็ ในการแข่งขันครั้งนี้ก็มีนักกีฬาตัวเต็งเช่นนักกีฬาโอลิมปิกชาวญี่ปุ่นครับ อย่าง เนชิกิเอสซุจิฮะและชาวฮ่องกงอย่าง แอนนี่โฮนะครับดีกรีที่แปดเอเชียนเกมครับร่วมเข้าร่วมการแข่งขันในการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับ ส่วนทีมไทยก็มีนักกีฬาโอลิมปิกอย่างนีน่าล่ำซำครับก็รับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนในรายการนี้ก็ทำให้ทีมไทยจึงถือว่าเป็นตัวเก่งของรายการนี้เลยทีเดียวครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ก็สรุปผลการแข่งขัน
ครับผม
ได้ปรากฏว่าทีมชาติไทยครับสามารถคว้าแชมป์ในประเภททีมครับตามมาด้วยทีมจากประเทศอินเดียและทีมจากประเทศอินโดนีเซียครับส่วนในประเภทบุคคลครับผู้ชนะเลิศเป็นของสาวฮ่องกงแอนนี่โฮครับตัวเต็งก็คว้าในประเภทบุคคลไปนะตามด้วยธนพรแต่ชะ
ครับผม
ชะตาวนนท์ครับผมและวีรพัฒน์พิธากานนท์ครับส่วนการแข่งขันในประเภทยูสโอลิมปิกครับแข่งขันกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางครับที่หนึ่งตกเป็นของอาจนพรกรุณายาพักนะ
สวตานนท์ ครับผม
อันดับที่สองเป็นของเสียงซอเลิศรัตนชัยอันดับที่สามเป็นของวรัญญาพรกรุณายาพักครับอืมครับผมเสียงซอนี่ก็ทีมชาติไทยนะใช่ครับผมอืม
ครับ ใช่ครับ อ่าฮะ
นี่ก็ภาพบรรยากาศที่พัทยาของเรานี่เอง ครับผม
สวยนะผมเคยไปดูมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม
อ่าฮะก็มาดูข่าวต่อไปเลยนะครับก็เป็นชมรมปาเป้าจังหวัดชลบุรีครับจัดการแข่งขันชลบุรีดาร์ทโอเพ่นสองพันสิบสามครับ
ครับ
ก็ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดชลบุรีครับชมรมปาเป้าจังหวัดชลบุรีนะครับจัดการแข่งขันชลบุรีดาร์ทโอเพ่น สองพันสิบสาม นะครับโดย มีผู้เข้าแข่งขันครับมากมายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ โดยการแข่งขันชลบุรีดาร์ทโอเพ่นประกอบด้วยการแข่งขันหลายรูปแบบนะครับอาทิประเภททีมสี่คนนะครับ แข่งขันเกม หนึ่งพันหนึ่ง แต้มนะครับแล้วก็การแข่งขันประเภทคู่แล้วก็ประเภทชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวนะครับแล้วก็ประเภทมือสมัครเล่นนะครับห้าร้อยหนึ่งแต้มนะครับโดยอันดับ หนึ่งถึงสี่ นะครับแต่ละประเภทนะครับจะได้รับเงิน รางวัลและถ้วยรางวัลแล้วก็ยังมีรางวัลพิเศษอีกด้วยนะครับก็
ครับผม
ถือว่ารางวัลมากมายเลยในรายการนี้
อืม การแข่งขันกีฬาปาเป้านี่ในเมืองน้องคิดนะคิดอย่างมากเลยด้วย
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เข้ามาสู่จังหวัดชลบุรีแล้วครับผมอืม
ครับ
จากนั้นเราก็ไปดูกันที่การแข่งขันฟุตบอลของชมรมฟุตบอลศรีราชากันบ้างครับก็เป็นการแข่งขันกับนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ครับผม
ครับผมก็ภาพ ภาพที่สนามชาวมณีวงศ์อ่ะ
อ๋
ครับผมมหาวิทยาลัยบูรพาก็เป็นการแข่งฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนะ
อ ใช่ใช่ครับ
เป็นการพบกันระหว่างทีมชมรมฟุตบอลศรีราชาวันนี้มาในชุดสีเทาก็พบกับทีมนักศึกษาปริญญาโท ของมหาวิทยาลัยบูรพานะก็การแข่งขันครั้งนี้ก็วันนั้นก็สนุกนะ
ใช่เล่นสี่ quarter นะโอ้โห
ครับผม อืมสี่กอโต้เลย
สี่ quarter ก็สองสอง quarter แรกนี่ชมรมเราสู้ไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ก็ quarter แรกน่าจะแพ้ไปประมาณ สามศูนย์
อ่า
quarter ที่สองก็แพ้ไป หนึ่งศูนย์หรือ สองศูนย์นะผมจำไม่ได้
แพ้ โดนยิงนะก็เด็กนักศึกษาปริญญาโทก็เด็กหนุ่มนะชมรมฟุตบอลศรีราชานี่ส่วนมากจะ
ใช่
อายุเยอะแรงก็ไม่มี
อ่าฮะ ใช่ ชมรมสีชาก็นำด้วยนะครับประเด็นคัดกรองนะครับเลขา
<laughs> ครับ อ่าครับผม
เลขา
ผู้ช่วยเลขาธิการ
ผู้ช่วยเลขาธิการนะอ่าฮะ
สมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีครับอืม
ครับผมแล้วก็มีอนุศักดิ์แก้วบรรจงนะครับอ่าแล้วก็มีน้าชัย
อ่า ครับผม
แล้วมี อาจารย์อีกสองท่าน
อ่า
แล้วก็มี
ที่สำคัญเลยมี
มีนักข่าวอีกสองคน
อ่ามีพิธีกรรายการสปอร์ตวิกลี่เรื่อง <laughs> ไม่เก่งครับแต่อยากเล่น
ใช่
ครับผมซึ่ง
ส่วนครึ่งหลังนะ
อ่า
เปลี่ยนตัวยกใหญ่เลยมีพี่นุพี่ลงไปโอ้โหเกมเปลี่ยนเลย
ครับ อ่าตัวหลักลงเลยตัวหลักลง
มีหมวดสมชายลงไปด้วย
อ่า
ชนะ สามศูนย์ ครับแล้วก็
อ่าครับผม
เลขที่สี่ชนะขาดเลยชนะเยอะแต่ไม่รู้ว่าชนะเท่าไหร่
อ่า ครับผมอืม
ก็กลับมาพลิกเอาชนะไปได้ประมาณสองลูก
อ๋อครับผมนี่ก็ภาพบรรยากาศนะก็อย่าลืมนะสำหรับทีมที่สนใจนะ
อ่า ครับผม
ก็ยังสามารถอยากแข่งกับทีมฟุตบอลศรีราชาก็ติดต่อได้
อ่าฮะ ใช่
ที่
ที่เรียกร้านราชาสปอร์ตเลยอ่าฮะ
อ่าครับผมติดต่อได้ที่ร้านราชาสปอร์ตที่พี่นุเลย
ครับเดี๋ยวพี่นุชจะจัดสรรโปรแกรมให้แต่อาทิตย์นี้เต็มนะอาทิตย์นี้
ครับผม ครับผม
เพราะ
คิวแน่นเลยสำหรับทีมเรานะ
คิวแน่นเลย เจออาทิตย์นี้น่าจะเจอกับ ปลวกแดง
อ่าปลวกแดงเอฟซีเหรอ
อ่ามาเยือนเลย ไม่ใช่ครับ
ทีมจากดิวิชั่นสองเลยเหรอ
วีไอพีปลวกแดงน่าจะเป็นพวก
อ๋อ
วี ไอ พี ปลวกแดงอะไรอย่างงี้
นึกว่าเจอกับปลวกแดงเอฟซีทีมจากดีสองคงไม่ไหวนะสำหรับ ชมรมฟุตบอลศรีราชาครับ
อ่าฮะ ปลวกแดงนี่ก็มาเยือนเราสองครั้งแล้วนะ
อ๋อครับผม
อ่าเขาบอกอยากเล่นหญ้าเทียม
อืม
อ่าก็จัดไปครับอ่าฮะ
ครับผม อืม
มาดูที่ข่าวต่อไปเลยก็โรงพยาบาลศิริกิติ์นะครับก็เตรียมจัดการแข่งขันวิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอนนะครับ
ครับ
พลเรือตรีนะครับคณิต ชุ่มวรวรทายีนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับกรมแพทย์ทหารเรือนะครับ
ครับ
พร้อมคณะครับแถลงข่าวจัดการแข่งขันเดินวิ่งการกุศลนะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับโดยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับได้กล่าวว่ากำหนดการจัดการแข่งขันกิจกรรมเดินวิ่งมินิฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่แปดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับที่จะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคมประจำ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับณบริเวณสวนสุขภาพของโรงพยาบาลนะครับ
ครับ อืม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ โดยในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบเอ็ด พรรษานะครับ โดย รายได้นะครับจากการแข่งขันนะครับก็จะขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะครับโดยเสด็จพระราชกุศลตามอัธยาศัยนะครับ และเพื่อส่งเสริมสุขภาพของประชาชนนะครับให้มี
ครับ
สุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับสำหรับการแข่งขันก็จะแบ่งเป็นสามประเภทนะครับประกอบด้วยประเภท
อืม
วิ่งฮาล์ฟมาราธอนนะครับก็ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับแล้วก็วิ่งมินิฮาล์ฟมินิมาราธอนนะครับระยะทาง
ครับ
สิบจุดห้าศูนย์ กิโลเมตรนะครับแล้วก็เดินเพื่อสุขภาพระยะทาง
ครับผม
สาม กิโลเมตรนะครับโดยรางวัลชนะเลิศแต่ละประเภทต่างๆนะครับจะได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับและรางวัลพิเศษของทุกกลุ่มอายุนะครับ
ครับผม
จะได้รับรางวัลเป็นรองเท้าแพนนะรองเท้าวิ่งนะครับ
อืม ครับผม
สำหรับนักวิ่งที่เข้าเส้นชัยนะครับก็จะได้รับเหรียญรางวัลนะครับเป็นที่ระลึกนะครับและชมรมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็ ที่การแข่งขันมากที่สุดห้าอันดับแรกก็จะได้รับของที่ระลึกด้วย
ครับผมอืมสำหรับทีมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขัน
อ่าฮะ อ่าฮะจำนวนคนนะอ่าฮะ
จำนวนคนเยอะอ่ามีของที่ระลึกให้ด้วยนะ
ครับ
ครับผมอืม ครับผมจากนั้นเราก็ไปดูที่พิธีการแถลงข่าวครับการแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่เลยการแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน
ครับผม
สิบแปด ปี เอ ซี เอส ครับครั้งที่ สิบสอง ครับอืมภาพบรรยากาศก็ที่เป็นกรมพละศึกษานะสนามศุภชลาศัยนะนี่เป็นการแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เอ ซี เอส ครับครั้งที่ สิบสอง ครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับก็มีนี่มาสเตอร์ดนายตีศาสตร์นะก็ไปในงานแถลงข่าวในวันนั้นด้วยก็มี
ครับผม
ผู้ฝึกสอนจากทั้งทุกโรงเรียนที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันเข้าร่วมในงานนั้นด้วยครับซึ่งวันนี้อัสสัมชัญศรีราชาของเราก็
ครับผม
มีโค้ชตาลนะครับปีนี้ยังได้โค้ชตาลมาคุมทีมครับก็นอกจากการแถลงข่าวแล้วยังมีการจับฉลากแบ่งสายด้วยครับซึ่งปีนี้ครับสุดมันเลยจริงๆครับผม
อ่า ใช่ครับอัสสัมชัญก็อยู่สาย เอนะอ่าอยู่กับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะฮะโรงเรียนราชวินิตบางแก้วแล้วก็โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสามนะ
อ่า ครับผม อ่า ครับผม
โอ้โหแข็งๆทั้งนั้นเลย
ก็เป็นสี่ทีมในปีที่แล้วในครั้งที่สิบเอ็ดที่ได้อันดับหนึ่ง สอง สามและสี่นะปีนี้จะมาเจอกันตั้งแต่รอบแรกเลยครับ
โอ้โห มันแน่นอนครับ
ส่วน สาย บี ก็ประกอบด้วยโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีครับโรงเรียนสตรีวิทยาสอง แล้วก็โรงเรียนเทพศิรินทร์และโรงเรียนอัสสัมชัญครับอืม
สาย C ก็ประกอบด้วยโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับโรงเรียนชลราษฎรอำรุงโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินนะครับอ่า
ครับ อืม ครับผมส่วนสายดีครับสายสุดท้ายก็ประกอบด้วยโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับโรงเรียนสารวิทยาแล้วก็โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีและโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมนะ
ครับผม
ครับผมก็ถือว่ามันนะปีนี้
มันครับ
มีแต่ทีมที่เรียกว่าไม่มีทีมไหนหมูเลยแข็งๆทุกทีมเลย
อ่าเกรด A เกรด B เลยนะครับเนี่ยที่เข้าแข่งขัน
ใช่ครับผมอืม
สำหรับอัสสัมชัญศรีราชาครับก็จะเตะนัดแรกนะครับก็วันที่หกอ่าหลังจากพิธีเปิดนะครับเวลาสิบห้าจุดสามศูนย์
ครับผม ครับผม
น.นะครับ
ครับผมอืม
แมตช์ที่สองก็วันที่แปดสิงหานะเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับเจอกับราชวินิตบางแก้ว
ครับผม ครับ
แล้วก็แมตช์ สุดท้ายเนี่ยรอบแรกนะก็จะเจอกับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
สุดท้ายครับ อืมวันแม่เลย
ในวันที่สิบสองสิงหา
ครับผม
เวลาสิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับอ่า
อือฮึ ก็อย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจนะสำหรับ อ่าประชาชนที่สนใจการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้นะเริ่มแข่งวันที่หกนะ
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งพิธีเปิดอย่างเป็นทางการก็ในเวลาสามโมงครึ่งสามโมงเย็นนะ
ใช่แต่เริ่มเตะตั้งแต่สิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดตั้งแต่เพลแล้ว
คู่แรก อ่า อ่าคู่แรกก็สิบเอ็ดโมงนะแข่งวันละสามคู่นะตั้งแต่วันที่หกเป็นต้นไป
ครับผม ครับ ครับผม
ครับผมอืม
นั่นก็เป็นข่าวสาร
ครับผม
เอช เอส ครับ
ครับผมจากนั้นเราเราไปที่การแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนดาราสมุทรกันบ้าง
ครับผมโรงเรียนดาราสมุทรก็จากกีฬาสีนะครับประจำปี
ครับผม
สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ
อืม
ที่สนามกีฬาโรงเรียนดาราสมุทรนะครับก็นายธานีรัตนานนท์นะครับนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชานะครับก็ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาสีดาราสมุทรเกมนะครับประจำปีการศึกษา
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับโดยโรงเรียนดาราสมุทรได้จัดการแข่งขันมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะครับ
ครับผม
เป็น
ปีที่ห้าสิบหกแล้วนะปีนี้ครับผ้ม
ใช่ครับโอ ยถือว่ายาวนานเลยทีเดียวนะครับ
ยาวนานเลยครับ
ก็ซึ่งการแข่งขันกีฬาสีดาราสมุทรเกมครับจัดขึ้นให้นักเรียนครับได้เรียนรู้ ให้มีประสบการณ์ตรงนะครับ
ครับผม
ซึ่งสามารถ แสดงออกในทางที่ดีนะครับและนำ ผลดีไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันได้ถูกต้องนะครับ
ครับ
เพื่อเสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดีให้แก่นักเรียนนะครับสร้างความรักความสามัคคีความมีวินัยแล้วก็มีน้ำใจนักกีฬานะครับ และเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญนะครับเพื่อปรับปรุงพัฒนาบุคคลนะครับให้มีความเฉลียวฉลาดนะครับมีไหวพริบปฏิภาณ
อืม
เรียนรู้กติกามารยาทและสนับสนุนให้เยาวชนครับเป็นคนดีมีคุณภาพในสังคม ของประเทศชาติต่อไปนะครับสุดท้ายครับการแข่งขันเพื่อคัดเลือกนักกีฬาสำหรับเป็นตัวแทนโรงเรียนด้วยนะครับ
ครับผม
ไปแข่งขันในระดับอำเภอระดับจังหวัดและก็ระดับประเทศต่อไปนะครับ
อืม ครับผม
ก็ตามเคยนะก็แบ่งสีเป็นสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีเขียวสีชมพูสีม่วงนะครับ
ครับผม
ก็บรรยากาศ สนุกสนานเลยทีเดียวครับ
ครับผมนี่
ก็เหมือนนักเรียนก็รอคอยกีฬาสีนะทุกโรง่เรียนนะครับอ่าฮะ
ใช อืมแต่งตัวมาเต็มเต็มพิกัดเลยนะแต่ละแต่ละคนแต่ละสีนี่
ใช่ครับ
มีการประกวดแฟนซีด้วยแล้วก็กองเชียร์ลีดเดอร์นี่จัดยิ่งใหญ่นะดาราสมุทรก็จัดยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีเลย
อ่าฮะ อืม ใช่ครับ
ครับผม
ก็ เตรียมงานกันนะยกใหญ่เลยนะ
ใช่ ใช่
ผมว่าเตรียมตั้งแต่ต้นเทอมแล้วแหละดูทาง
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ก็เหมือนเป็นให้เด็กๆนี่กระตือรือร้นด้วยนะ
ใช่ครับ
กีฬาสีครับผมนะครับเพื่อภาพบรรยากาศในวันนั้นนะ
ครับผม
เรามาปิดท้ายในช่วงที่สองด้วยอ่าเป็นกีฬาสีเหมือนกันแต่ในนี้เป็นการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนวัดราชนิยมธรรมครับ ภาพบรรยากาศก็เป็นที่โรงเรียนวัดราชนิยมธรรมอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับก็นายธานีรัตนานนท์ครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองศรีราชาก็ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของโรงเรียนวัดราชนิยมธรรมครับโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาของโรงเรียนวัดราชนิยมธรรมครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาครับจึงได้จัดการแข่งขันกีฬาสีขึ้นครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนครับได้แสดงออกถึงความสามารถของตนเองและเคารพกฎกติกาและเป็นผู้เล่นผู้ชมที่ดีครับนอกจากนั้นครับยังให้นักเรียนครับรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เกิดความสามัคคีและการและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ครับ ครับผมการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียน วัดราชครับก็แบ่งออกเป็นห้าชนิดกีฬาได้แก่มีการแข่งขันกีฬาฟุตซอลแชร์บอลชักเกยอร์และวอลเลย์บอล
ครับ
นี่เป็นการแสดงของเด็กๆนะเต้นออดแอดนะวันนั้นเต้น
อ่า <laughs>
แหมกวนจริงดูเสื้อเหลืองนี่ดูเต้น
เต็มที่เออ
ออดแอดออดแอดครับ
ดูแว่นเนี่ยแหมใหญ่ๆฟันหน้าอยู่แล้ว
ครับผมก็สนุกสนานไปครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าเทศกาลกีฬาสีของโรงเรียนนะก็เตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาสีอย่างอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับผมอืม
ครับผม ครับ อ่า นั่นเป็นข่าวสารในช่วงที่สองนะครับเดี๋ยวเรา
ครับ
กลับมาพบกันในช่วงที่สามของรายการครับ
อืมครับผม
Yeah. I'm ballin', throwing money around. She a work girl, she work the pole, she break it down, she take it low, she fine as hell, she bout the dough, she doing her thing out on the floor. Her money, money, she make it, make it look.
ครับอ่ากลับมาพบกับช่วงที่สามของรายการนะ
ครับ
วันนี้เราก็นำไฮไลท์
อืม
เหมือนกีฬาประเพณีของจังหวัดชลบุรีเลยนะ
ครับผม
ก็เป็นสัตหีบที่จัดมาราธอนแล้วก็พัทยามาราธอนนะ
มาราธอน อ่าวิ่งพัทยามาราธอนนี้ก็ถือว่าได้รับความสนใจจากทั่วโลกเลยนะ
เออ ใช่ครับ
มีนักกีฬาต่างชาติเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับผม
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันว่าในวันนั้นมีกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็
อืม
ท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนี่สนุกสนานแค่ไหนครับ
ครับผม
ครับผม
ทีเด็ดท้องถิ่นในอาทิตย์นี้ครับ พาไปดูบรรยากาศการวิ่งแถวพัทยาสัตหีบนะครับ เราไปดูการวิ่งที่พัทยามาราธอนกันก่อนเลยนะครับ การวิ่งที่นี่นะครับก็ได้รับความสนใจจากนักวิ่งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยนะครับ บรรยากาศเนี่ยก็จะมีนักวิ่งหลายๆชาติมาเลยทีเดียวนะ
กระจายรายได้ให้เข้ามาสู่เมืองพัทยาได้อีกทางหนึ่ง ในปีนี้การจัดการแข่งขันได้มีโอกาสต้อนรับนักกีฬาทั้งชาวไทย
บางท่านนะครับก็แต่งชุดแบบตั้งใจมาสร้างสีสันกันเลยทีเดียว
และพี่น้องประชาชนได้เข้ามาผมแค่ขอเรียนเชิญ
และก็มีดารามาด้วยนะครับ อ่าคนนี้ครับคุณเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกุลหรือเดี่ยว โอ ไอ ซี นะครับหุ่นล่ำบึกเลย
สอง หนึ่ง ครับค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ค้างไว้สวยงามมากสวยงามมากครับ ครับตอนนี้ชุดที่สองนะครับพร้อมแล้ว
ซึ่งบรรยากาศก่อนการวิ่งเนี่ยก็มีการสร้างสีสันด้วยนะครับ มีเสียงดนตรีด้วยอ่าสไปเดอร์แมนนี่ก็มาวิ่งกับเขาด้วยนะครับ สำหรับการแข่งวิ่งรายการนี้นะครับผู้ชนะก็เป็นนักวิ่งจอมอึดจากเคนยานะครับ
ฮาร์หญิงหกสิบครับฮาร์หญิงหกสิบ ฮาร์หญิงหกสิบ นี่ถ้าปล่อยตัวตีหนึ่งตีสองมองไม่เห็นนะ หญิง หญิงหรือชาย
ส่วนการวิ่งที่สัตหีบนะครับ งานนี้ก็มีประชาชนและครอบครัวทหารมาร่วมวิ่งจำนวนมากเลยครับ นี่คณะภรรยาทหารนะครับเรียงหน้ามาเลยครับ
ขุนด่าน คนยก
มีมนุษย์หินมาร่วมวิ่งด้วยนะครับในงานนี้ บางท่านเนี่ยนะครับก็ตั้งใจมาเดินออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับวิ่งไม่ค่อยไหวครับ แต่ที่เด็ดของการวิ่งนะครับอยู่ที่คุณมนุษย์หินคนนี้ครับ วิ่งไปส่งเสียงร้องไปนี่เหนื่อยไหมพี่ โอ้โห
ที่สุดนะครับจะต้องได้
งานนี้นะครับยังมีการทดลองใช้อุปกรณ์จับภาพกลางอากาศของเครื่องบินเล็กเอ่อมันมีชื่อของมันอยู่นะครับแต่เรียกยากมากไม่เรียกละกัน ก็เจ้าเครื่องบินเครื่องนี้นะครับ ก็จะนำไปใช้ในสามจังหวัดชายแดนใต้เร็วๆนี้นะครับ เห็นภาพบรรยากาศการวิ่งแล้วครับ อือหือ อยากออกกำลังกายด้วยการวิ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย เอ่อ ถ้ามีโอกาสนะครับ แถวบ้านจัดงานวิ่งนะครับ ไปวิ่งกันให้เยอะๆนะครับ
ครับอ่านั่นก็เป็น
ครับผม
เหมือนที่บอกไปนะครับเหมือนกีฬาประจำปีอ่าฮะเหมือนเทศกาลที่ทางจังหวัดชลบุรีได้จัดขึ้นนะครับ
ครับผม ครับผม อืม
ก็เป็นการวิ่งมาราธอนออกกำลังกาย แล้วก็มีคนเข้าร่วมเยอะมาก
ครับผม
ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างประเทศนะครับอ่าฮะ
ใช่ครับอืม
ก็ช่วงท้ายนะครับอ่าเราก็สองคนก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม ครับผม
นี่เสื้อสวยๆ
ครับผม
จากไทยออยล์อะคาเดมี่นะครับอ่าวันนี้ใส่กัน
อ่า ครับผม
สวยงามไปทีเดียวสีน้ำเงินเข้มแต่กับสีม่วงนะ
อืม ครับผมต้องขอขอบคุณไทยออยล์อะคาเดมี่ด้วยสำหรับชุดพิธีกรในวันนี้ครับผมอืม
อ่า ใช่ครับที่ส่งมาให้ใช้นะครับอ่าฮะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับร้านราชาสปอร์ตช็อปทูนะครับก็ขายผลิตภัณฑ์รองเท้ากีฬา
ครับ อืม
อ่าฮะแล้วก็รองเท้ากีฬาประเภทต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ใครสนใจนะครับก็ติดต่อได้ครับศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หนึ่ง สี่ แปด สาม หกนะครับอ่าหรือราชาสปอร์ต แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ
ครับ
ท่านอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับสีไหนโพสต์ลงไปเดี๋ยวทางร้านจะจัดสรรหามาให้ต้องโพสต์เบอร์โทรลงไปด้วยนะทางร้านจะได้ติดต่อกลับไปครับ
ครับผม อ่าครับผมแล้วต้องขอขอบคุณสนามฟุตบอลหญ้าเทียมอินฟิไนท์ครับสนามฟุตบอลหญ้าเทียมใจกลางเมืองแหลมฉบังครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับโปรโมชั่นแรกก็เล่นครบสิบชั่วโมงเราก็จะแถมหนึ่งชั่วโมงทันทีครับผมส่วนในโปรโมชั่นที่สองครับก็เล่นตั้งแต่ช่วงเวลาสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเพียงชั่วโมงละหกร้อยบาทเท่านั้นครับครับผู้ที่สนใจก็สามารถสอบโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ศูนย์
ครับผม
แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง แปดครับหรือศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สอง สามครับผม
ครับผมแล้วก็ขอขอบคุณไทยออยล์อะคาเดมี่นะครับ
ครับ
ก็สอนทักษะฟุตบอลให้แก่เยาวชนนะครับอ่าฮะ
อืมครับผมสมัครได้เลย
ก็เป็นโครงการดีๆนะที่ท่านผู้ปกครองนี่ส่งบุตรหลานเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ครับผม อืม
ก็เพียงเดือนละสี่ร้อยบาทอ่าฮะ
อ่าแถมได้เสื้อตัวนี้ด้วย
ใช่ครับ
อืม
ก็สนามได้มาตรฐานโค้ช
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญ
ครับผม
มีทักษะความรู้นะครับที่จะสอน
อืม
ให้บุตรหลานท่านนะครับท่านผู้ปกครองที่สนใจนะครับก็ติดต่อเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม เก้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับ
ครับผม
ก็ติดต่อได้นะครับไทยออยล์อะคาเดมี่นะครับ
อืม
ก็กีฬาฟุตบอลนี่สามารถพัฒนาเป็น ฟุตบอลอาชีพได้ครับผม
ใช่ครับผม อืมครับผม
ก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีครับที่สนับสนุนรายการเรามาโดยตลอดนะครับ
ครับ
และเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ติดตาม
ครับผม
รับชมเรามาโดยตลอดครับก็ได้เวลาของเราสองคนแล้วเราสองคนต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
อืม ครับผม สวัสดีครับ
สุดยอดในดวงใจ แม่เราใช่อื่นใด แม่นี้มีแต่ให้ นี่แหละคือแม่ของแผ่นดิน เส้นทางที่รก